ครับเป็นมื้อที่สองที่เฮา สิมาติดตาม เห็ดนะครับเห็ดในสวนพะยุง สวนอังศุมาลินนะครับ หลังจากที่เฮาปลูกพะยุงไว้ สี่เดือนแล้วนะครับ ตอนนี้สี่เดือนได้ตัดยอดแล้วก็ทำการตกแต่งกิ่งแล้วนะครับ ที่ที่สวนนี้ก็ได้ลงเชื้อเห็ดไว้ ประมาณ สามอาทิตย์แล้วนะครับ มื้อนี้เป็นมื้อที่สองที่เราจะมาเบิ่ง ว่าเห็ดเพิ่นที่ออกหลายปานใดนะครับ วันนี้ครับบรรยากาศฝนลิ้นครับพี่น้องครับพายุเข้า เริ่มสิเป็นหวัดคือกัน <coughs> ตากฝนหลายมือ <coughs> ครับหลังจากที่เฮาได้ปลูกพะยุงไว้แล้วบัดนี้ทางบริษัททองดีก้าวหน้าเกษตรเพิ่นได้ส่งเสริม ให้พี่น้องให้เฮาได้ นำเชื้อเห็ดมาลดลาด ต้นแม่พะยุงของเฮานะครับ บริเวณโคนต้นนะครับ ซึ่งผ่านไป หลังจากที่เฮาโรยเชื้อลงไปแล้ว ก็ประมาณสามอาทิตย์นะครับ ปรากฏว่า เห็ดปวกเห็ดโคนใหญ่นะครับ จะออกรอบบริเวณ ที่เฮาได้ลดเชื้อเห็ดไว้ บริเวณที่เฮาได้ปลูกต้นแม่พะยุงไว้นะครับ เดี๋ยวจะพามาเบิ่งนะครับมื้อนี้รู้สึกว่าจะออกหลาย นะครับ ออกเต็มบริเวณนี้นะครับ ที่เฮา หมักหมมกิ่งไม้ไว้ใบไม้ไว้นะครับ นี่ครับ นี่เป็นเห็ดโคนใหญ่นะครับ ซึ่ง บริเวณนี้เป็นคูสานะครับบ่เคยมีเห็ดออกจักเทื่อ หลังจากที่เฮาได้ปรับปรุงดิน แล้วก็ เอาแม่พะยุงนะครับ เราก็ปลูกพวกผักหวาน ยางนานะครับ ผสมผสานกันหลายๆอย่าง นะครับ ออกอย่างหลายแล้วครับมื้อนี้ เพราะฉะนั้นก็เลยเป็นทางเลือกเกษตรกรนะครับ โดยที่เฮาได้ ศึกษาประสบการณ์ ของตัวเองนะครับ ก็สามารถที่เฮาจะ เพาะเห็ดกินเองได้นะครับ เพราะว่าเพราะว่าเชื้อเห็ดของบริษัททองดีก้าวหน้าเกษตร เพิ่นมีเป็นเห็ดรวมนะครับ ว่าอีกเจ็ดเดือนเห็ดตะไคร้เห็ดละโงกจังสิออก เห็ดที่เบาเห็ดเบาอย่างพวกเห็ดปวกเห็ดนางัวก่อนสิออกก่อนนะครับ เพราะฉะนั้น ก็เลยอยากจะมาถ่าย ให้พี่น้องได้เบิ่งว่า เราสามารถที่จะ ปลูกพะยุงแล้วก็เสริมด้วยเชื้อเห็ดลงไปไมโครซ่านะครับเฮ็ดให้ต้น แม่พะยุงของเรางาม แล้วก็ผลตอบแทนก็คือเราสามารถที่จะมีเห็ดกินได้ทั้งปีนะครับ เห็ดนี่ออกจะออกอยู่ประมาณ สามเดือนเพิ่นว่า ถ้าฝนตกดีๆก็สิออกอยู่ตลอดนะครับเห็ดปวกไง บ้านเฮาเอิ้นเห็ดปวกไง แต่ภาษากลางเพิ่นก็สิว่า เห็ดโคนใหญ่นะครับ นี่ครับบริเวณใกล้ๆกับแม่พะยุงของเฮานะครับที่ปลูกได้ สวนอังศุมาลินป่าหวายนะครับอยู่อำเภอบัวไร่ จังหวัดนครราชสีมา ซึ่งทางผมฝ่ายส่งเสริม Nustawut การงานนะครับจะได้มาส่งเสริมให้พี่น้องทาง ป่าหวาย ตอนนี้ก็ลงปลูกได้ เกือบพันต้นแล้วนะครับ เกือบพันต้นแล้วคาดว่าวันที่สี่นี่จะนัดประชุมอีกเที่ย นะครับก็สิเชิญชวนพี่น้อง ปลูกแม่พยุงเพาะเชื้อเห็ด สามารถปลดหนี้เป็นเศรษฐีได้แน่นอนนะครับนโยบายของทางบริษัททองดีก้าวหน้าการเกษตร วันนี้ก็เลยอยากจะมาถ่ายให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับว่า เราสามารถที่จะ เพาะเชื้อเห็ด เพาะเห็ดกินเองในสวนของเราเองได้นะครับ โดยที่เราบ่ต้องไปซื้อเป็นราคาสองสามร้อยนะครับนี่ มีแต่ดอกง่ายๆทั้งนั้นเลยครับ แต่สำหรับขั้นตอนที่เราจะให้เห็ดออกมันก็ต้อง เอามาศึกษาธรรมชาตินะครับในบริเวณสวนห้ามเผา วัสดุพวกใบมงใบไม้เราจะกองไว้ ทีนี้เราโรยเชื้อเห็ดนะครับปวกก็จะมากินเชื้อเห็ดของเราหรอกเพิ่นก็สิย่างไป มูลของปวกเพิ่นก็สิคายออกมาก็จะเป็นเชื้อเห็ดนะครับบริเวณ สิได้อยู่ประมาณกิโลพุ่นล่ะครับมื้อนี้ แต่ว่าบ่ทันได้เก็บดอกก็สิ เอาไว้ให้มันแก่จักหน่อย เพราะว่าเฮาสิ เอ่อไว้ให้พี่น้องเพื่อเพิ่นอยาก สนอกสนใจอยากจะเข้ามาชมนะครับ นี่นะครับ รอบบริเวณ ต้นแม่พะยุงของเฮานะครับ เต็ม ดอกกำลังพอกินนะครับเนาะ เพราะฉะนั้นพี่น้องเกษตรกรที่ยังบ่ทันรีบตัดสินใจนะครับ เพราะว่าโควตาเพิ่นใกล้สิเบิดแล้วนะครับสำหรับการโครงการปลูกแม่พะยุงเพื่อการส่งออกนะครับเป็นไม้ที่มีราคาแพง ตอนนี้ มีโครงการที่จะ ให้เกษตรกรบ้านเฮาเนี่ยครับเลยอายุ การปลูกอายุหนึ่งปีขึ้นไปก็สามารถที่จะ เก็บยอดนะครับส่งขายขึ้นให้บริษัท นะครับ ก็เป็นข่าวดีนะครับเป็นไม้เศรษฐกิจตัวใหม่ ไม้พยุงฮวงหัวลี่ หรือพยุงไหหนานฮวงหัวลี่นะครับเนาะ อันนี้สี่เดือนครับ ขุดทั้งรากลอกทั้งแก่นนะครับสั่งกิโลขายรับประกันราคาซื้อคืน กิโลกรัมละ ห้าร้อยถึงห้าพันบาทนะครับ ที่สวนนี้จะลงอีกหนึ่งร้อยสามสิบต้นนะครับให้เป็นสองร้อยต้น ตอนนี้ล่อ เอาเข่าออกนะครับจะปรับเกตข้างหน้าใหม่ เพราะฉะนั้นพี่น้องเกษตรกรที่ยังลังเลใจนะครับ ก็ให้รีบตัดสินใจนะครับเหลือน้อยวันที่สี่ ตุลาคมนะครับเชิญชวนพี่น้องที่สนใจนะครับเข้าร่วมอบรม ที่บ้านคุณนายองุ่นนะครับบ้านป่าหวาย นะครับจะมีวิทยากร มามอบความรู้เกี่ยวกับการตกแต่งกิ่งการปลูกจังไดเฮ็ดให้ต้นใหญ่ลายสวยกลิ่นหอมนะครับ ต้นตรง ต้นตรงนะครับ ได้แก่นหลายๆน้ำหนักหลายๆเฮาก็ เป็นเงินเป็นคำนะครับ ตอนนี้ ที่สวนนี้คาดว่าจะเฮ็ดให้ได้ประมาณสี่สิบโลนะครับต่อต้นนะครับ รับประกันราคาซื้อคืนที่กิโลกรัมละห้าร้อยถึงห้าพันบาท ขึ้นอยู่กับตลาดโลกนะครับ ไม่นี่ส่งเมืองจีนนะครับเนาะพี่น้อง บ่แม่นว่าเฮาสิขายในประเทศไทยเนาะ อ่าเป็นไม้ที่มีราคาแพงนะครับ เพิ่นเอาไปเฮ็ด รูปประคำเพิ่นไปเฮ็ดสิ่งมงคลนะครับเป็นไม้มงคลนะครับ ซุมื้อที่สวนนี้เฮาก็สิมาขอพรขอ บุญบารมีนะครับเป็นไม้มงคลสำหรับเมืองจีนเพิ่นนิยมเป็นอย่างสูงนะครับเฮ็ดเฟอร์นิเจอร์เฮ็ดพระ ซึ่งข่าวดีตอนนี้พี่น้องเฮาเกษตรกรนะครับ ใบฮวงหัวลี่สามารถที่จะ เป็น พืชสมุนไพรนะครับ ที่จะบำรุงร่างกาย เสริมสร้างเซลล์เม็ดเลือดต่างๆนะครับบำรุงร่างกายแล้วก็ สามารถที่จะไปผลิตผลิตภัณฑ์ต่างๆนะครับเป็นไวน์เป็นเหล้าเป็น สบู่ นะครับ ครับมื้อนี้ก็เลยขอมาแบ่งปันนะครับกับ สวนอังศุมาลินนะครับ ก็อยากให้พี่น้องได้เฮ็ดผสมผสานนะครับว่างๆ ใช้เวลาสักสิบนาทียี่สิบนาทีนะครับมาเฮ็ด สวนผสมผสานโดยที่เรากินที่เราปลูกปลูกที่เรากินนะครับนี่มื้อนี้ก็สิแกงเห็ด นะครับ แกงเห็ด ซุปเห็ดนะครับ แกงเห็ดซุปเห็ดใส่กับ ผักติ้วครับพี่น้องครับผักติ้วเฮาก็มีแล้วนะครับ ผักติ้วเฮาก็มีแล้วนี่ก็เก็บยอดไปแกงได้ นะครับปลูกทุกอย่างนะครับปลูกผสมผสานไว้เลยนะครับนี่ฝรั่งกิมจู นี่ผักหวานเฮาก็มีแกงใส่ผักหวานก็ได้ครับมื้อนี้ครับ นะครับ ผักหวานนี่ก็ปลูกได้นะครับ ผักหวานนี่อายุอยู่ที่สามปีสี่ สี่เดือนนะครับ ต้นสูงท่วมหัวแล้วนะครับ อยากรู้เทคนิคในการปลูกผักหวานก็ มาศึกษาที่สวนอังศุมาลินได้พร้อมที่จะ เป็นวิทยาทานให้กับพี่น้องเกษตรกรบ้านเฮา ไผว่าบ้านเฮาปลูกผักหวานบ่ได้มาศึกษาได้ครับที่สวน จะถ่ายทอด เทคนิคการปลูก แม้แต่ฝรั่งจิมจูเราก็ ปลูกแล้วเฮาก็ซื้อมาพันธุ์มาแต่ก็ตอนนะครับ จะเป็น ตอนกิ่งนะครับนี่เฮาเป็นการขยายพันธุ์เพื่อลดต้นทุนในการซื้อเบี้ยพันธุ์ นะครับเอาสำหรับเช้านี้ครับคงจะมี สิ่งที่มามอบเป็น ความรู้ให้พี่น้องเกษตรกรที่สนใจอยากจะปลูกเข้าร่วมโครงการ กับโครงการ แม่พยุงฮงหัวลี่เงินล้านนะครับปลูกสิบต้นยี่สิบต้นมีเงินล้านหมดหนี้อย่างแน่นอนเป็นเศรษฐีอย่างแน่นอน นะครับก่อนหน้านั้นถึงจะ รอบถึงแปดปีสิบปีเข้ามาเก็บใบขาย นะครับ ซึ่งทางบริษัทเพิ่นรับซื้อ ยอดอ่อนกิโลละ หนึ่งพัน บาท ยอดแก่ใบแก่ ผึ่งลมกิโลละหนึ่งร้อยสามสิบบาท เอารีบตัดสินใจนะครับเราจะรวยๆไปพร้อมกันครับพี่น้องครับสวัสดีครับ